สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรีประจำวันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2558 ครับ
ค่ะมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ จังหวัดจันทบุรีร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อขอบคุณคณะผู้แทนจังหวัดผู้ตัดสินและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรเกมค่ะ เมื่อช่วงค่ำของวันนี้ที่โรงแรมเคพีแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เพื่อขอบคุณคณะผู้แทนจังหวัดผู้ตัดสินและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรเกมโดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวต้อนรับผู้ร่วมงานและเป็นประธานในการมอบของที่ระลึกให้กับนายมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ จากนั้นนายมนตรีชัยพันธ์รองผู้ว่าการรักษาการแทนผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เป็นประธานกล่าวถึงความประทับใจในการร่วมการจัดงานแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรเกมและได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีที่เป็นเจ้าภาพที่ดีโดยการจัดงานในครั้งนี้มีนายสมหมายวิเชียรฉันท์นายกล้านรงค์พงษ์เจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีส่วนราชการคณะผู้แทนจังหวัดและผู้ตัดสินร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จันทบูรเกมจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 มีนาคม 2558 โดยมีการชิงชัยมากกว่า 43 ชนิดกีฬาใช้สถานที่แข่งขันกระจายไปตามอำเภอต่างๆทั้ง 8 อำเภอทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 31 จังหวัดจันทบุรีจึงได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการตัดสินที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เพื่อแสดงความยินดีต้อนรับทุกท่านเพื่อสร้างความประทับใจและความมีไมตรีจิตระหว่างนักกีฬาและคณะกรรมการจัดการแข่งขันซึ่งบรรยากาศของงานเลี้ยงต้อนรับนักกีฬาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสนุกสนาน จากการแสดงของบ้านฝากจันและออบิทที่จัดเตรียมชุดการแสดงมาอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้รับความประทับใจในการมาเยือนจังหวัดจันทบุรีค่ะ